สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ามาสาดความหวานให้แฟนคลับได้ฟินกันตลอดสำหรับแน็กชาลีและกามินที่หลังประกาศเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนสำหรับวันนี้เราจะพามาดูช็อตความน่ารักน่ารักของกามินและแน็กชาลีกันนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ใครที่ได้ดูไลฟ์ของกามินก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะค่ะว่าอิจฉาเด็กๆจังเลย เพราะมีช่วงที่กามินไลฟ์และมีเด็กๆเข้ามาลุมล้อมกันใหญ่ งานนี้มีทั้งกอดทั้งซบกามินกันใหญ่ แถมยังชมว่าพี่กามินหน้าตาสวย น่ารัก ผมก็สวย อะไรอยู่กับพี่กามินก็สวยไปหมด และบางช่วงกามินก็ได้แพนกล้องไปหาชาลี ที่กำลังนั่งอยู่ บอกว่าหล่อมากๆ และชาลีก็เดินมาหากามิน แล้วก็บอกว่าง่วงนอน ให้กามินไลฟ์ต่อได้เลย แต่กามินเลือกที่จะไม่ไลฟ์ต่อ เลือกที่จะลงไลฟ์น่ารักจริงๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้กามินกับชาลีก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับอีกเช่นเคย และมีบางช่วงสั่งอาหารมาทานกันเยอะมาก กามินกินเก่ง แถมกินอะไรก็น่าอร่อยไปหมด แถมยังป้อนกันอีกด้วย และกามินก็ไม่ลืมที่จะแสดงความรักต่อชาลี โดยการงับแขนของชาลีจนเป็นรอยแดงๆ แสดงว่าคงจะรักมากไปหน่อย เลยงับซะเป็นรอยเลย แต่ก็มีบางช่วงที่ทำเอาตายกันยกด้อมเลยทีเดียว ก่อนจะจบไลฟ์ชาลีกำลังนอนห่มผ้าอยู่บนเตียง กามินก็เอาหัวไปหนุนชาลีที่กำลังนอนอยู่ พร้อมกับเอามือไปจับประกบมือของชาลีเอาไว้ บอกเลยค่ะช็อตนี้ฟินกันมากๆ คาดว่าลูกทับหมอนกระจุยวิ่งปีนเสาไฟฟ้ากันอย่างแน่นอนค่ะ และชาลีเองก็แกล้งเอาผ้าห่มมาคลุมหัวกามิน และก็นอนจับแก้มของกามินเล่น งานนี้บอกเลยว่าฟินที่สุดเท่าที่ติดตามกามินและชาลีมาเลยก็ว่าได้ และหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาชาวด้อมแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อาทิเช่น ฝนยิ่งตกตกอยู่ อย่าทำแบบนี้ ขอร้อง คนโสดอย่างผม ตุยกันพอดี เขินที่สุดตั้งแต่ที่ติดตามมา กามินทำผมหายใจไม่ทั่วท้องรู้หรือเปล่า เมียผมด่าแล้วครับทุกคน ผมยิ้มค้าง ช่วยผมด้วยทุกคน ไม่ไหวแล้ว ต้องบอกเลยค่ะ ว่าวันนี้เลิกงานมาคุ้มค่าเน็ตมากๆเลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ